ทนายความหมอปลาหอบหลักฐานผู้เสียหายวัดท่าพุยื่นกองปราบ 24 กันยายน 64 จากกรณีพันตำรวจเอกณภัทรพงษ์สมใจ ผู้กำกับสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด มอบหมายให้สารวัตรสืบสวนสอบสวน แจ้งความเอาผิดนายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี ข้อหาหมิ่นประมาท หลังถูกกล่าวหาว่าตำรวจสภ.สุวรรณภูมิมีส่วนรู้เห็นกับตำรวจอาสาเรียกรับเงินจากผู้เข้ารับการบำบัดก่อนนำตัวไปส่งศูนย์บำบัดยาเสพติดที่วัดท่าพุราษฎร์บำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เช่นเดียวกับอาสาตำรวจสภ.สุวรรณภูมิที่ถูกพาดพิงว่าเรียกเงินจากครอบครัวผู้เข้ารับการบำบัด เดินทางเข้าแจ้งความเอาผิดกับหมอปลาในข้อหาเดียวกัน อ้างว่าทำให้ตนเองและครอบครัวได้รับความเสียหาย ล่าสุด นายไพศาลเรืองฤทธิ์ ทนายความ นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลามือปราบสัมภเวสี พร้อมด้วยหมอน้ำฟ้า หรือนางสาวรพัฒสรฤทธิธนภัยบูลย์แฟนสาวหมอปลา ได้พาผู้เสียหายจากการพาญาติไปบำบัดยาเสพติด ที่วัดท่าพุราษฎร์บำรุง อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี นำพยานหลักฐานเข้ายื่นที่กองบังคับการปราบปราม ยืนยันว่ามีการโอนเงินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ มานำตัวบุตรหลานไปรักษาที่วัดดังกล่าว โดยมีหลักฐานทั้งพยานบุคคล และสลิปการโอนเงินเข้าบัญชีดาบตำรวจคนหนึ่ง ไม่ใช่การกล่าวหาเพื่อให้เกิดความเสียหาย เพราะมีการเช็คแล้วว่าบุคคลดังกล่าวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริง ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ความจริง ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แจ้งความเอาผิดหมอปลาฐานหมิ่นด้วยการโฆษณาด้วย ส่วนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจและตำรวจอาสาอ้างว่าเงินดังกล่าวเป็นค่าดำเนินการตามคำร้องขอของครอบครัวนั้น นายไพศาลระบุว่าหากเรื่องใดที่มีความเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ และมีการเรียกเก็บเงินโดยไม่ถูกต้อง ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบและพิสูจน์ความจริง และมองว่าไม่เป็นธรรมที่ทีมงานหมอปลาออกมาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน แต่ยังต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดี ยืนยันไม่ต้องการทำลายภาพลักษณ์องค์กรตำรวจ ขณะที่ผู้เสียหายเล่าว่าตนเองอาศัยอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนลูกชายอาศัยอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด และมีปัญหายาเสพติด เพื่อนบ้านจึงแนะนำว่าให้ตำรวจพาไปบำบัดที่วัดนี้ หลายคนในหมู่บ้านไปบำบัดมาแล้ว ตนจึงตัดสินใจยอมให้ลูกไปบำบัด โดยจ่ายเงินให้ตำรวจ 26,000 บาท พอลูกชายไปอยู่ได้3 เดือน ไม่ได้พูดคุยกับลูกอีกเลย มารู้ทีหลังว่าลูกเหมือนตกนรกทั้งเป็น คปภ.สั่งเอเชียประกันภัยหยุดรับลูกค้าใหม่ 24 กันยายน 64 นายสุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการคปภ.หรือบอร์ดคปภ.ครั้งที่ 10/2564 ได้มีมติเห็นชอบให้บริษัทเอเชียประกันภัย 1950 จำกัดมหาชนหยุดรับประกันวินาศภัยเป็นการชั่วคราว ห้ามเคลื่อนย้ายหรือจำหน่ายทรัพย์สิน และให้บริษัทเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาฐานะการเงินและการดำเนินงานตั้งแต่วันที่ 23 กันยายน 64 เป็นต้นไป ทั้งนี้จากปรากฏพฤติการและหลักฐานต่อนายทะเบียนว่าเอเชียประกันภัยมีฐานะการเงินไม่มั่นคงโดยมีประมาณการหนี้สินเกินกว่าทรัพย์สินมีสภาพคล่องไม่เพียงพอสำหรับการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนและปรากฏว่าอัตราส่วนความเพียงพอของเงินกองทุนอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดทำให้ไม่สามารถมั่นใจได้ว่าบริษัทมีความสามารถในการชำระหนี้ตามภาระผูกพันที่มีต่อผู้เอาประกันภัยหรือประชาชนได้โดยมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนล่าช้าอันเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎประกาศกระทรวงพาณิชย์ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและระยะเวลาที่ถือว่าเป็นการประวิงการจ่ายค่าสินไหมทดแทนหรือประวิงการคืนเบี้ยประกันภัยของบริษัทประกันวินาศภัยรวมถึงยังคงมีจำนวนค่าสินไหมทดแทนค้างจ่ายจำนวนมากจนส่งผลให้กระทบต่อฐานะและการดำเนินการของบริษัทตลอดจนชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของธุรกิจประกันภัยมีการกระทำที่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายโดยเสนอขายกรมธรรม์ประกันภัยไม่เป็นไปตามแบบและข้อความที่ได้รับความเห็นชอบจากนายทะเบียนจากข้อเท็จจริงที่ปรากฏหลักฐานดังกล่าวนายทะเบียนจึงเห็นว่าเอเชียประกันภัยมีฐานะหรือการดำเนินการอยู่ในลักษณะอันอาจเป็นเหตุให้เกิดความเสียหายแก่ผู้เอาประกันภัยหรือประชาชนเพื่อให้การกำกับดูแลและติดตามการแก้ไขปัญหาฐานะและการดำเนินการของบริษัทให้เป็นไปอย่างรอบคอบครอบคลุมทั้งการติดตามความมั่นคงทางการเงินและธุรกรรมการดำเนินงานที่ถูกต้องโปร่งใสอันจะทำให้บริษัทดำเนินธุรกิจได้อย่างยั่งยืนรวมถึงป้องกันมิให้เกิดความเสียหายต่อผู้เอาประกันภัยและประชาชนในอนาคต พร้อมทั้งได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะเจ้าหน้าที่เข้าไปประจำที่บริษัทเพื่อควบคุมดูแลให้บริษัทดำเนินการตามเงื่อนไขที่นายทะเบียนกำหนดแล้ว กระต่ายเดือดชาวเน็ตแซะสามีลั่นให้เกียรติกันด้วย 23 กันยายน 64 กระต่ายพรรณนิภา นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง และครูไพบูลย์แสงเดือน ผู้จัดการส่วนตัวซึ่งเป็นสามี และเจ้าของค่ายเพลงจั๊วจ๊าดสตูดิโอ ที่ก่อนหน้านี้ออกแถลงข่าวมายอมรับว่าได้ตั้งครรภ์และได้ปล่อยภาพพิธีสมรสเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม แต่ท้ายสุดออกมาบอกว่าเป็นการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ที่ชื่อว่าผูกแขนแฟนเพิ่นทำให้บรรดาแฟนเพลงและผู้ติดตามได้วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด ล่าสุดกระต่ายโพสต์รูปภาพนั่งรถอยู่กับครูไพบูลย์สามีบนเพจ Facebook พร้อมแคปชั่นว่าขี่รถทั้งวันวันนี้ไปต่อที่คุยงาน หลังจากโพสต์ภาพและแคปชั่นไป กลับถูกเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาแซะสามีว่าหัวเถิกโพดครับ งานนี้กระต่ายไม่ทน คอมเมนต์กลับไปว่าดีกว่าหน้าเหลี่ยมอยู่นะคะ หลังจากนั้นกระต่ายได้ออกมาเขียนข้อความยาวผ่านช่องคอมเมนต์บน Facebook ที่เธอโพสต์ภาพขณะเดินทางไปคุยงานพร้อมกับครูไพบูลย์โดยกระต่ายระบุว่าอยากให้ทุกคนคอมเมนต์กันอย่างให้เกียรติและอย่าบูลลี่หน้าตาหรือรูปลักษณ์พร้อมกับกล่าวคำขอโทษที่เธอและสามีไม่ได้เกิดมาหน้าตาดีหรือหล่อสวยก่อนจะแนบสัญลักษณ์อีโมจิรูปพนมมือไว้ท้ายสุดของข้อความกรุณาคอมเมนต์ให้เกียรติกันด้วยนะคะถ้าคุณคอมเมนต์ไม่ให้เกียรติเรา เราก็ไม่ให้เกียรติคุณเช่นกันนะคะส่วนเรื่องหน้าตารูปลักษณ์ขอโทษที่พวกเราเกิดมาไม่ได้มีหน้าตาที่ดีและหน้าตาที่หล่อสวยโปรดให้เกียรติกันด้วยนะคะอย่าบูลลี่เรื่องหน้าตาและรูปลักษณ์เลยค่ะขอบคุณค่ะ หลังจากข้อความนี้บรรดาแฟนคลับผู้ติดตามกระต่ายต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามอาทิรับคำขอโทษด้วยเงินสดเท่านั้นเดินทางปลอดภัยจ้าฝนตกถนนลื่นอย่าไปสนใจค่ะน้องคนเราทุกคนมีคนรักและมีคนเกลียดใครเขาจะพูดว่าเราอย่างไรก็ช่างเขาเราจงคิดไว้แค่ว่าเราทำแล้วเรามีความสุขและไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแค่นี้ก็พอค่ะ กรมอุตุเตือนพายุเตี้ยนหมู่เข้าลาวส่งผลกระทบไทย 24 กันยายน 64 กรมอุตุนิยมวิทยาออกประกาศเตือนฉบับที่ 5 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่บริเวณเมืองสวรรณเขตประเทศลาวมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ 60 กิโลเมตรทางตะวันออกของจังหวัดอุบลราชธานีหรือที่ละติจูด 16.0 องศาเหนือลองจิจูด 106.0 องศาตะวันออก มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 65 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะอ่อนกำลังเป็นพายุดิเปรสชันเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณจังหวัดมุกดาหาร อำนาจเจริญและอุบลราชธานีในวันนี้ ส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มมากขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง กับมีลมแรงในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าว ระวังผลกระทบจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วย ซึ่งสอดคล้องกับดร.วัฒนากันบัว ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านพัฒนาระบบงานการพยากรณ์ อุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยา ไลฟ์ผ่านเพจ Facebook โดยวิเคราะห์ลักษณะอากาศและคลื่นลมไว้ตอนหนึ่งว่า โอกาส 100% ที่พายุจะเข้าไทยในตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนนี้ เข้าแน่นอน ไม่มีทางจะเบี่ยงเบนไปที่อื่นกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้า ในช่วงวันที่ 23-26 กันยายน 64 ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบน มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 27 ถึง 28 กันยายน 64 ร่องมรสุมจะเคลื่อนลงไปพาดผ่านภาคกลางตอนล่างและภาคใต้ตอนบน ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ข้อควรระวังในช่วงวันที่ 24-26 กันยายน 64 ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คำสารภาพสองสาวหลอกขายมือถือเด็กม.2 อ้างโดนจ้างมา 24 กันยายน 64 จากกรณีน้องก้องเด็กชายอายุ 14 ปี เด็กนักเรียนชั้นม.2 ของโรงเรียนเชียงดาววิทยาคม อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ถูกแม่ค้าออนไลน์โกง หลังสั่งซื้อ iPhone 7 มือ 2 ในราคา 5,000 บาท ผ่านทาง Instagram เพื่อมาเรียนออนไลน์แต่เมื่อโอนเงินไปให้แล้ว กลับถูกบล็อก ติดต่อไม่ได้ ทำให้น้องก้องเกิดความเครียด เส้นเลือดในสมองแตกจนเสียชีวิต วันนี้ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการแถลงการจับกุมนางสาวนฤมลอายุ 18 ปีและนางสาวสายน้ำผึ้งชนะมารอายุ 19 ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาหลอกขายโทรศัพท์มือถือให้น้องก้องผ่าน IG ชื่อโฟนบายมินที่เกิดเหตุในอำเภอนาหวายจังหวัดเชียงใหม่ โดยสามารถตามจับกุมได้ที่การเคหะบางบอนกรุงเทพและที่ย่านราชพฤกษ์ พลตำรวจโทกรชัยกล่าวว่าหลังรับรายงานจึงสั่งการให้ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตำรวจยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอหมายจับในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนและโดยทุจริตหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนโดยประการที่น่าจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่พี่น้องประชาชนซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ จากนั้นทำการขยายผลตรวจค้นบ้านพักหลังหนึ่งย่านราชพฤกษ์อำเภอเมืองนนทบุรีซึ่งมีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกับผู้ต้องสงสัยในคดีนี้จากการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องสงสัยพบเพียงครอบครัวของแฟนซึ่งพักอาศัยอยู่ในบ้านจึงได้ตรวจยึดแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ตู้เซฟนิรภัยกระเป๋าแบรนด์เนมซิมโทรศัพท์มือถือและรถเก๋ง BMW ไว้เป็นของกลางนอกจากนี้ตรวจสอบพบว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้เคยถูกจับกุมดำเนินคดีที่สภ.คลองหลวงในข้อหาฐานความผิดลักษณะเดียวกันนี้ตามหมายจับของศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดปทุมธานีโดยพนักงานสอบสวนจะมีบันทึกไปยังเลขาธิการปปง.เพื่อติดตามทรัพย์และยึดทรัพย์ จากการสอบสวนนางสาวนฤมลและนางสาวสายน้ำผึ้งอ้างว่าได้รับจ้างเปิดบัญชีธนาคาร 8,000 บาทและใช้จ่ายผ่านระบบ e-wallet เพื่อให้ยากแก่การติดตามสืบหาจากนี้ตำรวจจะรวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับกุมผู้ร่วมขบวนการรายอื่นๆภายในวันนี้ เอมิราโดนหมายศาลครูไพบูลย์ฟ้องหมิ่นประมาท 24 กันยายน 64 นายประจักษ์ชัยนวรัตน์เจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งไหทองคำหรือนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาโพสต์ข้อความบน Facebook ว่าอยู่กับเอมิราชนวิรันวานิชอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงจัวจ้าสตูดิโอเรื่องเอโดนหมายศาลข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาโดยได้ระบุข้อความว่า เอมิราโดนหมายศาลว่าหมิ่นประมาทในรายการโหนจุดๆคุณครูฟ้องมาเอมิราอย่าน้อยใจอย่าคิดมากผมกำลังให้ทนายเก่งดูสำนวนการฟ้องอยู่สักครู่อย่าตกใจเลี้ยงลูกต่อพาลูกเที่ยวมีความสุขให้มากที่สุด ทำให้บรรดาผู้ติดตามเพจ Facebook แสดงความคิดเห็นและแชร์ต่อโพสต์นี้เป็นจำนวนมาก จากนั้นเอมิราได้แชร์โพสต์ของนายห้างไหทองคำพร้อมกับระบุข้อความว่าตาเอาหมายศาลมาให้พร้อมกับรูปที่หัวเอแล้วน้ำตาไหลตาบอกความจริงกับความดีสิคุ้มครองลูกหลาพ่อเด้อ3 ปีที่แล้วร้องไห้กลับบ้านเพราะความอ่อนแอต่อจากนี้อย่าได้หวังว่าฉันจะยอมทำครอบครัวฉันร้องไห้กี่ครั้งคุณกับมันต้องชดใช้ จากนั้นก็ได้โพสต์ระบายความรู้สึกอีกว่า มองหน้าลูกแล้วอดร้องไห้ไม่ได้เลยลูกถามแม่เอ๋ร้องไห้ทำไมในใจอยากบอกลูกแม่ขอโทษที่เลือกคนผิดแม่ขอโทษที่เลือกผู้ชายคนนั้นมาเป็นพ่อของลูกแต่ความเป็นจริงได้แค่บอกลูกว่าแม่แค่เหนื่อยครับแม่รักสายแนนนะครับ ยิ่งทำให้ฝ่ายแฟนคลับที่ติดตามและคอยสนับสนุนเอมิราแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือด สืบเนื่องจากวันที่ 3 สิงหาคม 64 รายการโหนกระแสทางช่อง 3 โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญเอมิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์มาพูดคุยในรายการโดยเอได้เล่าเรื่องปมขัดแย้งเมื่อ 3 ปีที่แล้วว่าทำไมได้เลิกรากับครูไพบูลย์โดยเธอบอกว่าตนคบกับครูไพบูลย์ตั้งแต่สมัยที่ทั้งคู่ยังไม่มีเงินซึ่งกระต่ายเป็นนักเรียนที่ครูสอนอยู่วันหนึ่งครูเห็นกระต่ายขึ้นร้องเพลงบนเวทีเลยกลับมาคุยกับตนว่าอยากจะปั้นเด็กคนนี้ตนก็สนับสนุนแม้รู้ว่าจะต้องใช้ทุนเยอะตนก็ขายของออนไลน์เอาเงินมาช่วย support เวลาผ่านไปจนกระต่ายเริ่มมีชื่อเสียงครูไพบูลย์เริ่มมีเงินทั้งคู่ก็ไปทำงานด้วยกันบ่อยขึ้นจนวันหนึ่งที่ตนเริ่มสงสัยและได้มีการพูดคุยกันจนครูไพบูลย์ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับกระต่ายจนนำมาสู่การเลิกราหย่าร้าง